ไปดูดอกไม้สวยนะคะ มองทุกวันนะคะ มองในความสวยของดอกไม้นะคะ สวยทุกวันนะคะ เมื่อวานนี้ยังตูมๆวันนี้ กำลังเริ่มบานแล้วนะคะ สวยจริงๆ เอ้า ตรงนี้มันไม่เห็นนี่นา สวยเนาะ ดอกกุหลาบดอกนี้สวยมากเลยนะคะนี่ สีแดงแจ่มเลยนะคะ แต่ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นเดี๋ยวไปดูค่ะ เนาะ บรรยากาศเช้านี้นะคะที่ อบอุ่นมากๆเลยนะคะ อบอุ่นด้วยแสงอาทิตย์นะคะ อากาศหนาวๆแต่เราก็มี แสงแดดที่ให้อบอุ่นนะคะนี่ วันนี้ดอกไม้ของเราสวยนะคะ เมื่อวานนี้ทำไมมันทำไมมันไม่สวย ลมมันแรงนะคะ ดอกไม้ก็เลยเหี่ยวนะคะ เพราะว่าดอกไม้เบาบางมากเนาะ นะคะ ลมมันแรงนะคะ นี่วันนี้สวยเลยนะคะ ดาวเรืองของเราก็สวยนะคะ เอ้ายังมีเจ้านกน้อยด้วย ที่เก็บหากินพวกมดแมลงนะคะ เมื่อวานนี้ดูไม่สวยนะคะ แต่วันนี้สวยมากเลยค่ะ นี่ เมื่อวานก็ดูสวยดี แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานนะคะ สวยกว่าจริงๆนะคะ เพราะว่าวันนี้ไม่มีลมเนาะ เมื่อวานนี้ลมแรงเกินไปนะคะ ลมแรงแรง ไหนล่ะเจ้านกน้อย โอ้เจ้านกน้อยเพลิดเพลินกับต้นไม้นะคะ นี่แหละค่ะ ถ้าเรามีต้นไม้ นกก็มีที่อยู่ที่อาศัยนะคะเพราะว่าเขา บ้านเขาอยู่ในบนต้นไม้นะคะเจ้านกน้อยเนาะ โอ้ โห เป็นฝูงเลย นกสวยนกสวย สวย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  อ้าวไปซะแล้วกำลังว่าจะดูอยู่ ไปกันหมดเลย เจ้านกน้อย กำลังจะมาดูความ ร่าเริงสดใสของเจ้าอยู่ นี่อยู่ในสวนดอกไม้นะคะ โอ้โหไปกันหมดแล้ว เยอะเลยนะนู่นนู่นนู่นโอ้ยนกตัวใหญ่ นู่นออกไปอีกแล้วนะคะ ดอกไม้ยามเช้าเนาะ ป๊าด มันงามขนาดนี้เลยนะคะ เอฟ ซี จ๋า มันงามขึ้นทุกวันทุกวัน เนาะ มันงามขึ้นทุกวันทุกวันเลยนะ เมื่อก่อนมีทางเข้าตอนนี้ได้เอาเชือกมามัดแล้วนะคะเพราะว่า มันยื่นออกมาปิดทางหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดประตูก่อนนะคะ ดอกมะลิก็บานสะพรั่งเลยนะคะ ดอกมะลิบานสะพรั่งเลย ลุงหว่างตัดแต่งกิ่งแล้ว โอ้โหแตกยอดสวยงามมากเลยนะคะนี่ แตกยอดอ่อนๆเหมือนยอดผักหวานเลยนะคะน่าจะเก็บไปผัดไปแกง นะคะ แล้วก็คงจะออกดอกสวยงามเนาะโอ้ยน้ำทำไมเบาแท้ ทางโน้นล่ะ ทางโน้นเขาใช้น้ำหรือเปล่า ทำไมน้ำของเรามันเบา ให้ไปดูวาวก่อนนะ บวกกับอากาศหนาวด้วยเมื่อวานนี้หนาวทั้งวันนะคะ วันนี้ก็หนาว ดอกเห็ดมันก็เลยฝ่อ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมรับฟังก็ได้เรียนรู้ไปด้วยนะคะเนาะ ได้เรียนรู้ไปด้วยนะคะ เพราะว่าคุณอยู่ดีมีสุขนั้นแนะนำดีมากเลยนะคะ เนาะ แล้วก็ยังส่งเห็ดมาให้แม่ดาได้ อ่าทำภาคปฏิบัติด้วยนะคะ ยังได้ส่งเห็ดมาให้ทำได้ได้ได้ภาคปฏิบัติ นี่คือการเรียนรู้ในโลกออนไลน์นะคะ รู้ได้ทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็แม่ดาก็เห็น เอฟ ซี ส่งเข้ามาด้วยนะคะ เห็นเขามีขายแบบเป็นชุดเลยนะคะ ชุดเล็กชุดใหญ่นะคะเนาะ ถ้า เอฟ ซี แบบว่าถ้า เอฟ ซี แบบว่าอยากดูแล้วอุ้ยอยากลองทำนะคะ แต่ไม่มีอุปกรณ์เพราะว่าอยู่ในเมืองเนาะ อยู่ในเมืองถ้าไม่ได้อยู่ในบ้านนอกเนาะ ถ้าอยู่ในบ้านนอก เราก็มีปุ๋ยคอกพร้อมนะคะ มีเห็ดฟางพร้อมเนาะ หาซื้อได้ง่าย แต่ว่าถ้าอยู่ในเมืองนะคะ อยากลองทำดูนะคะ ลองลองทำดูสักหนึ่งตะกร้า อยากจะปลูกนะคะ ก็มันมีนะคะ มีขายนะคะแม่ดาเห็นที่ เอฟ ซี ส่งมาให้ดูนะเขามีขายเลยนะคะ ชุดเล็กชุดใหญ่นะคะ ชุดใหญ่นี่จะพร้อมพร้อมนะคะ ทั้งตะกร้าเลยนะคะเนาะ พร้อมทั้งตะกร้าเลยนะแม่ดาเห็นแล้วนะคะ น่าสนใจนะคะ ลอง search เข้าไปดูนะคะ ใน YouTube เนาะ แม่ดาก็ ยังไม่รู้เท่าไหร่ เอฟ ซี ส่งมาให้ดูนะคะ วิธีการปลูกนะคะ ง่ายๆนะคะ วิธีการปลูกเห็ดง่ายๆในตะกร้าเขามีขายแบบชุดเล็กชุดใหญ่คือ พร้อมหมดเลยนะคะ คือเราปลูกแล้วก็ เขาจะมีพร้อมทั้งตะกร้าทั้งถุงนะคะ ทั้งเห็ด นะคะ ทั้งเห็ดทั้งทั้งถุงพลาสติกเนาะ อุ๊ยดีมากเลยนะคะ สุดยอดเลยนะคะ เราซื้อมาชุดหนึ่งเราก็ได้ปลูกทำกินแบบว่า เออ เราได้ปลูก แต่ว่าบางทีเรามีความสุขนะ มีความสุขในการที่เราทำแล้วมันออกมาแล้วมัน มันออกมาแล้วเราก็ดีใจเนาะ ความจริงเมื่อวานนี้แม่ดาก็รดไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ แต่รดอีกรอบที่สอง เมื่อคืนนี้เนาะ แล้วรดแล้วมันก็เราแค่รดผ่านๆนะคะ เพราะว่ามันเปียกอยู่ อุ้ยน่าเสียดาย เห็ดแม่ดากำลังออกเยอะเลย เมื่อวานนี้เปิดบ่อยจริง เพราะว่าเปิดตั้งสามสี่รอบเนาะ อุ๊ยดาวเรืองกำลังออกดอกแล้ว มันจะเป็นดอกแบบไหนเนาะ มันจะเป็นดอกเล็กหรือดอกใหญ่เนาะ